React เจนนี่หลังรู้ว่าสินค้าที่ขายมีของแถมเป็นสบู่ครูเบียร์เจนนี่ขายของแล้วดันเจอสบู่แฟนใหม่เนเงิน เรียกได้ว่าหลังจากที่แต่งงานและมีลูก ก็ได้รับคำชมมากขึ้นเรื่อยๆเลยล่ะค่ะสำหรับนักร้องและเจ้าของค่ายเพลงอย่างเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เพราะหลายคนก็มองว่าเจ้าตัววางตัวดีขึ้นมาก และมีวุฒิภาวะมากขึ้น เพราะไม่ว่าจะกี่เรื่องที่ผ่านเข้ามาก็รับมือได้ดีหมด จนหลายคนชื่นชมเลย ล่าสุดก็มีผู้ใช้ TikTok อย่าง nickname /573 ออกมาโพสต์ชม เพราะในระหว่างที่เจนนี่กำลังไลฟ์ขายครีมให้กับแบรนด์หนึ่ง เจ้าของแบรนด์ก็มีของแถมให้ลูกค้าด้วย ซึ่งของแถมที่ว่าก็คือสบู่ NB โดยตอนแรกทีมงานก็ลังเลไม่ยอมพูดชื่อแบรนด์ออกมา จนเจนนี่ต้องพูดเองเลยว่า ของแถมก็คือสบู่ NB ซึ่งเป็นแบรนด์ของครูเบียร์นุติยา แฟนใหม่ของเนเงินเจตรินนั่นเอง ซึ่งจากตรงนี้ก็ทำหลายคนชื่นชมเจนนี่มากๆ เพราะทีมงานไม่กล้าที่จะพูดชื่อแบรนด์สบู่ด้วยซ้ำ เพราะกลัวเจนนี่จะไม่สบายใจ แต่เจ้าตัวนั้นก็พูดชื่อแบรนด์ออกมาให้เองเลย และบอกว่าไม่เป็นอะไรสามารถพูดได้ งานนี้ก็มีชาวเน็ตออกมาชมเลยว่า พี่เจนนี่ความคิดเขาดีมาก คือเขามารยาทดี ถ้าเป็นคนอื่นคงอารมณ์เสียไปเลย งานนี้ก็ทำแฟนๆเข้ามาชื่นชมเลยล่ะค่ะ เพราะมองว่าเป็นมืออาชีพมาก ถ้าเป็นคนอื่นคงจะไม่โอเค หรือพูดชื่อแบรนด์เพื่อเป็นการโปรโมทให้อีกฝ่ายแบบนี้หรอก แต่เจนนี่นั้นพูดชื่อแบรนด์ออกมาเองเลย ซึ่งก็สามารถยืนยันได้อย่างดีว่าเจนนี่เนเงินนั้นไม่เคยมีปัญหาอะไรกัน เพราะต่างก็จบกันด้วยดี และก็ได้พบเจอคนใหม่ที่ตรงใจด้วย